รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการส่องโลก สิงเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ เรายังคงอยู่ที่ภาคอีสาน ในการร่วมเดินทางกับคณะจากกรมศิลปากร ตามโครงการพิเศษที่จัดขึ้นเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โครงการเผยแพร่มรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติ เป็นโครงการที่กรมศิลปากรจัดขึ้น เพื่อเผยแพร่ความรู้ทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ให้กับประชาชนและเครือข่ายด้านศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ โดยการนำคณะสื่อมวลชน ร่วมเยี่ยมชมในแหล่งโบราณคดีตามภูมิภาคต่างๆ เพื่อเป็นสื่อกลางประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปได้รู้จักและเข้าใจ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและรายละเอียดของโบราณสถานโบราณวัตถุ ซึ่งตลอดโครงการได้จัดให้มีการเดินทางไปตามภูมิภาคต่างๆรวม4 ครั้ง ในระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สำหรับการเดินทางครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 มีจุดหมายอยู่ใน3จังหวัดภาคอีสาน คือจังหวัดกาฬสินธุ์ นครพนม และร้อยเอ็ด ในหัวข้อว่า ตามรอยเมืองโบราณ สืบสานวัฒนธรรมพื้นถิ่น ดินแดนอีสาน เพื่อศึกษารายละเอียดตามแหล่งโบราณคดีสำคัญๆ เช่น เมืองฟ้าแดดสงยาง วัดภูข้าว พระธาตุพนม ปรางกู่ และวัดกลางมิ่งเมือง สัปดาห์ก่อนเราได้พาท่านไปสัมผัสกับงานโบราณคดีในจังหวัดกาฬสินธุ์มาแล้วบางส่วน รายการส่องโลกสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ในวันนี้ เราจึงจะพาท่านไปเก็บตกเรื่องราวที่เหลือจากทริปสั้นๆในโครงการเผยแพร่มรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติกับกรมศิลปากร พบกันในอีกสักครู่ครับ สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมตามรอยเมืองโบราณสืบสานวัฒนธรรมถิ่นอีสาน ร่วมทางไปกับนักวิชาการกรมศิลปากร สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ TRD Sport Tivo ภาคอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมอีกแห่งของประเทศไทย มีข้อมูลชี้ชัดถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มานานกว่า 10,000 ปี ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ โดยพบการตั้งชุมชนในชัยภูมิเป็นเนินดินใกล้แหล่งน้ำ และมีที่ราบโดยรอบเพื่อใช้ในการเพาะปลูก ซึ่งสามารถแบ่งกลุ่มการตั้งชุมชนตามสภาพภูมิศาสตร์ได้สองส่วนสำคัญ คือบริเวณแอ่งสกลนครและแอ่งโคราช ปัจจุบัน ทั่วผืนดินอีสานจึงพบหลักฐานทางโบราณคดีกระจายอยู่ทั่วไปเป็นจำนวนมาก และหลายสิ่งก็เป็นงานศิลปกรรมเฉพาะถิ่นอีสานโดยเฉพาะ สิมเป็นคำเฉพาะในภาษาอีสานที่ใช้เรียกโบสถ์หรืออุโบสถ ซึ่งกร่อนเสียงมาจากคำว่าสีมา อันหมายถึงขอบเขตที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้ในกิจกรรมของพระสงฆ์ โครงสร้างทางสถาปัตยกรรมของสิมอีสาน จะแยกได้เป็น3ส่วน คือส่วนหลังคา ตัวสิม และฐาน ซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีการประดับตกแต่งด้วยงานศิลปกรรมพื้นถิ่นที่แตกต่างกัน โดยจะมีชื่อเรียกเฉพาะ เช่น ช่อฟ้า ลำยอง หางหง คันทวย หางผึ้ง ฮูบแต้ม สิง และตัวมอม เป็นต้น สิมที่เราได้มาเที่ยวชมศึกษาในทริปนี้อยู่ที่วัดสำคัญ2แห่ง คือที่วัดอุดมประชาราษฎร์และวัดกลางมิ่งเมือง ซึ่งวัดทั้งสองมีสิมที่สวยงามตามเอกลักษณ์สิมอีสาน วัดอุดมประชาราษฎร์ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ สิมของวัดมีขนาดค่อนข้างใหญ่ หน้าบันตกแต่งด้วยปูนปั้นนูนต่ำรูปครุฑ และมีมังกรม้วนหางอยู่ทั้งสองข้าง ประตูทางเข้าด้านหน้าเป็นซุ้มโค้งมีรูปพระพุทธเจ้าและมังกร ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของงานศิลปะตระกูลช่างยวน ในรูปแบบศิลปะผสมผสานอย่างจีน เวียดนาม และฝรั่งเศส เมื่อเข้าไปภายในสิมจะพบฐานชุกชีและโต๊ะหมู่บูชาซ้ายขวาตั้งอยู่ด้านในสุด งานศิลปะที่น่าสนใจอีกอย่างของสิมแห่งนี้ คือฮูปแต้ม หรือภาพจิตรกรรมซึ่งพบอยู่บนผนังทั้งด้านนอกและด้านใน สิมอีกแห่งที่เราได้ไปชมอยู่ที่วัดกลางมิ่งเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด วัดกลางมิ่งเมืองมีอายุเก่าแก่ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2084 เดิมเคยชื่อวัดกลาง เนื่องจากเป็นวัดที่สร้างอยู่ใจกลางเมือง สันนิษฐานกันว่า วัดกลางเป็นวัดแรกๆที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่เมืองร้อยเอ็ดยังอยู่ในปกครองของขอม ปัจจุบันวัดกลางมิ่งเมืองได้ขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดสำคัญของทางจังหวัดร้อยเอ็ด สิมของวัดกลางมิ่งเมืองสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ในลักษณะแบบสิมทึบพื้นบ้านบริสุทธิ์ คือสร้างด้วยไม้และอิฐถือปูน ซึ่งถือเป็นสิมทึบพื้นบ้านบริสุทธิ์ที่ดีที่สุดหลังหนึ่งในภาคอีสาน ความโดดเด่นของสิมก็เช่นหังผึ้ง หรือลวดลายที่ตกแต่งด้านหน้าสิม ซึ่งได้แกะสลักเป็นลายก้านขดเถาดอกไม้ มีดอกใบบนก้านที่ขดเกี่ยวกันไปมาดูสวยงาม บนผนังสิมเหนือประตูทางเข้า และผนังโดยรอบ มีรูปแต้มเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติและทศชาดก ซึ่งได้ชื่อว่ามีความละเอียดและวิจิตรงดงามมากที่สุดทางภาคอีสาน ปรางกู่หรือปราสาทหนองกู่ ตั้งอยู่ในเขตตำบลมะอึจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นกลุ่มอาคารหิน สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เรียกว่าอโรคยาสาร หรือสถานพยาบาลในสมัยขอมโบราณ โดยพิจารณาจากผังการสร้างปราสาท และองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สำคัญ4ส่วนด้วยกัน คือปรางประธาน บรรณาลัยกำแพงแก้วพร้อมซุ้มประตู และบารายหรือสระน้ำที่ตั้งอยู่นอกกำแพง
ก็เอาเป็นว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่าวันนี้ก็คง
กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะปรางกู่ครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2534 และขณะนี้
รับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราก็มีข้อจำกัดในบางเรื่องก็คงไม่บอกว่า ถูกต้องหรือว่า
ก็กำลังอยู่ในระหว่างการบูรณะอีกครั้ง
แต่เราก็คงบอกศิลปกรรมที่เรายังเห็นของที่นี่ก็จะน้อยนะคะก็จะเหลือที่เสากรอบประตูเท่านั้นเอง
โดยเพิ่มเติมในส่วนที่สามารถศึกษาและวิเคราะห์ขึ้นมาได้ใหม่
ทีนี้ถ้าเราจากเมื่อ
เนื่องจากรูปแบบศิลปกรรมเดิมหลงเหลืออยู่ค่อนข้างน้อย
กรมศิลปากร ทำการบูรณะมาครั้งแรกเมื่อปี 2535นะคะ
ร่องรอยของงานศิลป์ยังมีให้เห็นเด่นชัดก็เช่น
แล้วก็เมื่อปีนี้ 2556 เพิ่ง
ที่เสากรอบประตูปรางประธาน หรือทับหลังหินทรายเหนือกรอบประตูทางเข้า
หลวงสาวน้อยมันไม่พบแล้ว
ซึ่งเป็นภาพพระอิศวรทรงโค อยู่ภายในซุ้มเหนือหน้าการ
กระเบื้องคลุมอย่าง
ในแนวศิลปะขอมแบบบาปวน หอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ จังหวัดนครพนม เป็นอาคารเก่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ลักษณะสถาปัตยกรรมผสมไทยยุโรป แต่เดิมอาคารหลังนี้ถูกใช้เป็นศาลากลางประจำจังหวัด แต่ภายหลังเมื่อมีการสร้างศาลากลางหลังใหม่ อาคารหลังนี้จึงถูกปล่อยทิ้งไว้ ก่อนที่ภายหลังจะมีการนำมาใช้เป็นหอสมุดจนถึงปัจจุบัน หอสมุดแห่งนี้เป็นแหล่งรวบรวมมรดกทางสติปัญญาของชาติ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการศึกษาค้นคว้า รวมถึงเผยแพร่ทรัพย์สินทางปัญญาของท้องถิ่น ผ่านสื่อหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ สิ่งพิมพ์ หรือโสตทัศนวัตถุ และยังได้เก็บรักษาคัมภีร์ใบลาน และหนังสือภาษาโบราณต่างๆ ซึ่งเป็นจารึกที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง ทั้งในทางโบราณคดี ศาสนา และภูมิปัญญาพื้นบ้าน การเดินทางเพื่อศึกษาในแหล่งโบราณคดี ตามโครงการพิเศษของกรมศิลปากรในทริปนี้ จุดหมายหนึ่งของคณะเดินทางคือ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จังหวัดนครพนม พระธาตุพนมมีความสำคัญทางพุทธศาสนาและเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนมาเป็นระยะเวลายาวนาน ประวัติการสร้างพระธาตุพนมมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งกับตำนานและบันทึกทางประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ตำนานได้บอกเล่าว่า เมื่อพุทธศักราชที่ 8 ท้าวพญาจาก5แคว้นในภูมิภาค ได้ร่วมกันสร้างอูบมุงด้วยอิฐดิบก่อเป็นผนัง4ด้าน กว้างด้านละ2 วา สูง1 วา มียอดรูปฝาชีสูง1 วา เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุ ซึ่งพระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์500 องค์ได้อัญเชิญมาจากอินเดีย พระธาตุพนมได้รับการก่อสร้างต่อเติมและบูรณะปฏิสังขรณ์มาตามลำดับ จนถึงครั้งสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช 2518 เมื่อองค์พระธาตุพนมชำรุดล้มลง จึงได้ดำเนินการก่อสร้างองค์เจดีย์ขึ้นใหม่ ครอบทับฐานเดิม โดยคงรูปแบบเดิมไว้มากที่สุด ซึ่งการก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2522 และยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ภายในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ยังมีการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ไว้ด้านหลังวัดนอกเขตพุทธาวาส เพื่อเก็บรวบรวมและจัดแสดงโบราณวัตถุให้กับผู้สนใจ โบราณวัตถุภายในพิพิธภัณฑ์ ส่วนหนึ่งขุดพบภายหลังองค์พระธาตุล้มลง เช่นพระพุทธรูป ปลียอดสำริด และพระอุปสำริด นอกจากนั้นก็จะมีพวกข้าวของเครื่องใช้เก่าๆและภาพวาดบรรยายถึงประวัติขององค์พระธาตุทริปนี้ เราได้พามาดูตัวอย่างโบราณสถานใน3จังหวัดภาคอีสาน ซึ่งมีรูปแบบแตกต่างกันไป เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้จักและเข้าใจในความเป็นมาและความสำคัญของแหล่งโบราณคดีต่างๆซึ่งคงเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้น เพราะงานโบราณคดีนั้นมีความละเอียดซับซ้อน จนไม่อาจนำอธิบายกันได้อย่างถ่องแท้เพียงในเวลาที่จำกัด ประเทศไทยให้ความสนใจศึกษาเรื่องโบราณคดีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ก่อนมีพัฒนาการเรื่อยมาเป็นลำดับ จนปัจจุบันได้รับความสำเร็จเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ตลอดระยะประวัติศาสตร์ของงานโบราณคดีไทย ปัจจัยสำคัญแห่งความสำเร็จ คือการได้รับพระราชทานการสนับสนุนจากองค์พระมหากษัตริย์เรื่อยมา ดังส่วนหนึ่งในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2504 ความว่าการสร้างอาคารสมัยใหม่นี้คงเป็นเกียรติสำหรับผู้สร้างคนเดียว แต่เรื่องโบราณสถานนั้นเป็นเกียรติของชาติ อิฐเก่าๆแผ่นเดียวมีค่าควรจะช่วยกันรักษาไว้ ถ้าเราขาดสุโขทัยอยุธยาและกรุงเทพแล้ว ประเทศไทยก็ไม่มีความหมาย พระราชดำรัสนี้ได้จุดประกายให้คนไทยจำนวนมาก หันมาให้ความใส่ใจและมองเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์แหล่งโบราณคดีต่างๆอีกทั้งกระตุ้นเตือนให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ได้ตระหนักถึงหน้าที่รับผิดชอบของตนอย่างเคร่งครัด นับเป็นแนวทางอันทรงคุณค่าต่อการอนุรักษ์บูรณะและปฏิสังขรณ์โบราณสถานต่างๆของประเทศไทย ตราบจนทุกวันนี้
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน